พอโตขึ้นในระดับหนึ่งก็เริ่มแบบเหมือนการศัลยกรรมก็เป็นเรื่องของธรรมชาติแล้วนะคะ เพราะว่าผู้หญิงกับศัลยกรรมก็เป็นของคู่กันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธิตาลีสุนทรชัยค่ะ ชื่อเล่นชื่อตั๊กค่ะ วันนี้จะมาเสริมจมูกค่ะ อยากเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองค่ะดั้งแหมบบ้าง จมูกเหมือนหมูบ้างอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกสบายใจขึ้นค่ะ ที่จะได้เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ค่ะ วันนี้ก็จะเป็นแบบซิลิโคนเหลาค่ะ แล้วก็ตัดปีกจมูกค่ะ เอาก้นกบอะค่ะมาเสริม รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ เป็นการทำศัลยกรรมครั้งแรกค่ะ ก็มีความมั่นใจในฝีมือของคุณหมอค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธิตาลีสุนทรชัยค่ะ ชื่อเล่นชื่อตั๊กค่ะ มาทำดั้งกับคุณหมอมาค่ะ เมื่อตอนต้นเดือนกุมภาค่ะ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 9 เดือนแล้วค่ะ ก็รู้สึกมั่นใจขึ้นค่ะ ไปไหนมาไหนก็กล้าที่จะแสดงตัวมากขึ้นค่ะ เมื่อก่อนคือไม่ได้สนใจเรื่องศัลยกรรมเลยค่ะ พอโตขึ้นในระดับหนึ่งก็เริ่มแบบเหมือนการศัลยกรรมก็เป็นเรื่องของธรรมชาติแล้วนะคะ เพราะว่าผู้หญิงกับศัลยกรรมก็เป็นของคู่กันนะคะ ก็เลยเริ่มตัดสินใจเริ่มทำเริ่มศึกษาค่ะ ว่าแบบต้องทำยังไงบ้างก่อนหลังในการทำศัลยกรรม แล้วก็มีที่ไหนแบบรับรองมาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยบ้างอะค่ะ ตอนแรกก็กลัวค่ะ แต่ว่าก็มั่นใจกับการรีวิวของคุณหมอค่ะ ว่าเป็นคุณหมอศัลยกรรมเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจเลือกทำกับหมอชัดค่ะ แรกๆก็เกร็งๆแต่ว่าทุกคนต้อนรับดีมากค่ะ ตั้งแต่พี่พยาบาลหน้าเคาน์เตอร์ป้ากุ้งแม่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ ก็ให้การบริการดีเอาน้ำมายืนอยู่ข้างๆ ตอนผ่าตอนวันที่ผ่าค่ะ ก็รู้สึกกลัว แต่ว่าก็มายืนจับมืออยู่ข้างๆตลอดค่ะ ตอนฉีดยาชาแรกๆก็กลัวค่ะ แอบร้องไห้นิดนึง แต่ว่าหมอก็ให้กำลังใจไป ทุกคนก็ให้กำลังใจไปก็ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ก็คุ้มค่ากับการเลือกค่ะ เพราะรู้สึกว่าคลินิกที่เนี่ยเป็นกันเองค่ะ ไม่ได้แบบเหมือนเป็นสถานพยาบาลทั่วไป อยู่กันแบบเหมือนครอบครัวช่วยให้กำลังใจอะค่ะสำหรับคนที่ยังลังเลกับในการศัลยกรรม หรือว่าเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะ ก็ลองสอบถามคนที่อยู่ใกล้ๆ หรือว่า พยายามดูรีวิว หรือว่าเข้ามาปรึกษาคุณหมอโดยตรงก่อนก็ได้ จากการทำไปในช่วง 3 เดือนแรกค่ะ ก็มีพี่ที่ทำงานทักว่าแบบหน้าตาน่ารักขึ้น ก็ทำให้มั่นใจในตัวเองเยอะขึ้นค่ะ Energy Plastic Surgery Clinic